คุณครูสุริยาสินชุม มาอยู่ที่นี่ก็เป็นปีที่5ปีที่5ที่ย้ายมาเทศบาล ก่อนหน้านี้ก็อยู่สพฐแล้วก็ย้าย เข้าอบจ แล้วก็โอนต่อมาที่เทศบาล ครับ อายุราชการก็26 27 27 ปี นักเรียนออนไลน์มันก็จะแช่งเนาะ จะแช่งการทดลองบางที ซึ่งสิ่งที่ตัวเขาเองไม่ได้ทดลองแต่ ในส่วนของ ผลการทดลองหรือแม้กระทั่งว่าคลิปของการทดลองซึ่งเขามีคลิปให้นำเสนอกับนักเรียนอยู่ เราต้องสอดแทรกเราต้องถามแต่ว่า ให้เขาเรียนเองเนี่ย เอาพูดตามตรงนะครับ นักเรียนที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะสนใจอะไรมาก บางทีเขาก็เปิดแค่โปรไฟล์ไว้ ให้เราเห็นว่าเขาเข้า นะบางทีถามไป คุยคุยคุยไปเอาถามเงียบเงียบเฮ้ยเดี๋ยวตกลงมีคนอยู่ไหมเนี่ยตกลงครูพูดคนเดียวมานานแค่ไหนเนี่ยอยู่ไหมเอ่ยใครอยู่บ้างอะไรบางทีไม่ตอบไม่อะไรเลยแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ ก็คือเราคาดหวังในสิ่งตรงนี้ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่านักเรียนก็คือเขาไปที่อื่นไม่ได้เขาถึงมาที่นี่ นะครับก็เราประคับประคองไปอาจจะอ่านหนังสือไม่คล่องบ้าง คิดคำนวณไม่นั่นบ้างแต่ก็ไม่รู้จะดึงเขาไว้ทำไมนะครับก็เขาได้เท่าไหร่ก็คือให้เขาไป ในลักษณะอย่างนั้น ครับเพราะนั้นถามว่าเขาจะได้ความรู้เหมือนกับที่ครูสอนในห้องไหมไม่ได้หรอกครับ การสอนแบบดูแต่ตา ดูแต่ตาแต่ไม่ได้ปฏิบัติเพราะนั้น การสอนที่ประสบความสำเร็จก็คือเขาจะต้องลงมือปฏิบัติตัวสภาพจริงด้วยมันถึงจะเกิดความจำได้ยาวนาน นะแค่ใช้สมองจำนี่แค่2 วันก็ไปแล้ว สำหรับสื่อการเรียนการสอนก็จะดึงออกมาทีละแผนทีละเรื่องแล้วก็คิดดูว่า เรื่องนี้จะทำสื่ออะไรได้บ้าง นะอย่างเช่นเขาพวก ความดันอากาศอะไรทั้งหลายเนี่ย ซึ่งเราทำไงเราก็มองดูอุปกรณ์ในห้องวิทย์นี่แหละ เจอไอ้ กระบอก ไอ้ อะคริลิกอยู่ เขาบอกวัดอะไรไม่รู้แต่ว่าไม่เคยได้ใช้เลยก็เลยปรับเปลี่ยนตัวนั้นเป็นลูกสูบมันเหมือนสูบนะฮะเมื่อมีความกดดันอากาศภายในพื้นที่ภายในมันจะมากขึ้นหรือน้อยลงก็คือสอนเขาในลักษณะแล้วก็มีเราสเกลบอกว่าถ้าสูงขึ้นไปเท่านี้อุณหภูมิเขาจะลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นเราก็ทำสเกลไว้เอาลองยกขึ้นมาให้เขายกลูกสูบขึ้นเพราะนั้นตัวของไอ้ลูกตัวของกระบอกสูบอะตัวโทษทีตัวของตัวสูบอะนะครับมันอยู่ระดับใดตอนนี้คือเราอยู่ระดับใดเอาอ่านค่าอุณหภูมินี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้เขาเห็นลักษณะนั้นก็คือบางทีเราพูดถึงความดันเขาก็มองไม่ออกก็เหมือนกับเธอสูบรถนะลูกเมื่อเธอสูบรถลงไปปุ๊บอย่างเงี้ยถามว่าอากาศข้างในเนี่ยมันอยู่กันแบบ เบาบางสบายสบายหรือว่ามันอัดแน่นกันอยู่ตัวนี้เขาประสบการณ์เขามีเขาตอบได้นะก็คือเราต้องยึดเข้าไปหาประสบการณ์ของเขา มันอาจจะเป็น ถ้าไม่ได้อย่างน้อยก็คือเราก็เป็นลักษณะของ อย่างเช่นเอาบันไดงูมาเนี่ย กิจกรรมหรือเกมบันไดงู ก็คือเอาเนื้อหาของเรา เพราะว่าเราไม่รู้จะสร้างสื่ออะไร แต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้ ดึงพยายามเกี่ยวข้องกับประสบการณ์เดิมแล้วเด็กเขาอยากจะเรียนแต่ถ้าเอาประสบการณ์ใหม่โดยที่ไม่ได้แมทกับประสบการณ์เดิมเลยบางทีมันทิ้งความรู้ใหม่กับความรู้เก่ามากเกินไปเนี่ยเด็กเด็กถอยเลยก็มี เพราะฉะนั้นพยายามเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาพอรู้ วัดผลประเมินผล เราจะไปอิงเหมือนกับเราอยู่สพฐ มาที่นี่นี่ปรับเปลี่ยนการวัดผลประเมินผลเนี่ย แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็คือเราจะเอาเกณฑ์50 55 60 65อย่างนั้นไม่ได้เลย คือเกณฑ์แบบนั้นน่ะกับคะแนนที่นักเรียนได้จริงน่ะนักเรียนที่นี่ตกหมด เอาไปอย่างนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้น คะแนนของเรา ที่ทำคะแนนอยู่เนี่ยคือ คะแนนเต็มร้อยเนี่ยไม่ได้เก็บร้อยนะ ตั้งคะแนนไว้ให้เนี่ยคือ30 40 30 20 20มันเกินร้อยไปเยอะ ถ้าเอามาหารเพื่อให้ได้ร้อยมันไม่ได้ครับมันตกครับเพราะฉะนั้นต้องเอาเป็นคะแนนจริงบางที ต้องเอาเป็นคะแนนจริงเพราะนั้นหนึ่งคือเขามีส่วนร่วม ในการที่เราดูในห้องสองเขาส่งงานเขาสืบค้นมานะครับ แม้กระทั่งนั่งทำงานในห้องเราก็ดูให้พอจะหาได้เพิ่มอีกไหมลูกอะไรทั้งหลายบางทีอย่างต้นเทียนเมื่อสักครู่นี้ที่เขาไปดูเนี่ยคือสอน ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยเพราะว่าครูเขาไม่พอนะครับก็ให้ศึกษาเทียนหนึ่งวัด ที่ไปศึกษาในวัดไหน ในต้นเทียนนั้นเขาพูดถึงเรื่องราวอะไร พุทธประวัติก็บอกพุทธประวัติทีนี้ตัวละคร ในต้นเทียนนั้นน่ะ มีเห็นตัวละครใดบ้างและทำอากัปกิริยาท่าทางอย่างไร ก็ให้เขามองดูในต้นเทียนที่เขาถ่ายรูปมาไงแล้วก็ต้นเทียนนี้เป็นแบบประเภทใดแกะพิมพ์หรือว่าแกะสลักนะหรือว่าเทียนโบราณอะไรทั้งหลายก็แล้วแต่เขาจะเลือกแต่อย่าซ้ำกันคือลักษณะ ประมาณอย่างนี้ การเข้าห้องเรียนครั้งแรก ใช่ คือพูดง่ายๆคือนักเรียนยังไม่ทิ้งในสิ่งที่เขาเห็นก่อนหน้าที่จะเดินเข้าเพราะฉะนั้นความคิดของเขามันก็ยังอยู่ข้างนอกยังอยู่กับการคุยยังอยู่กับสารพัดอยู่ อันแรกเลยคือ ทำสมาธิแบบหลับตาแล้วก็ให้เขากำหนด ลมหายใจโดยตั้งจิตไว้ณปลายจมูก ให้เขาตระหนักรู้ว่าตอนนี้กำลังหายใจเข้า ตอนนี้กำลังหายใจออก เสียงของครูไม่ใช่ว่าเงียบไปให้เขานั่งแล้วเงียบไปเราต้องคอยใส่เข้าไปด้วยตอนนี้ครูอยู่ในขั้นของการหลับตา3 นาทีต้องให้อยู่3 นาทียังไม่ได้อนุญาตให้ลืมตา มันจะมีการนั่งสมาธิแบบลืมตา ก็คือให้อีก1 นาทีในการทำสมาธิการลืมตานั้นให้มองเพ่งไปยังจุดใดจุดหนึ่ง และจิตไม่ใช่ว่าคิดตามที่ตามองเห็นแต่จิตของเรายังตั้งไว้ที่ปลายจมูก จับให้ได้ว่าลมหายใจของเราเข้าออกถ้ามันสั้นเกินไปให้ตัดลมหายใจ นับต่อไปให้ถึง10ถ้าการหายใจของเรา เหมือนกับว่าถึง5แล้วเรานับ6ต่ออย่าเพิ่งปล่อยลมหายใจออกจนถึง10แล้วค่อยปล่อยลมหายใจออกเป็นการทำให้เขานั้น หายใจลึกหายใจยาว การที่หายใจลึกหายใจยาวมันมีผลดีอย่างไรถ้าเชิงในทางวิทย์ก็คือออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงสมองเลี้ยงเซลล์ต่างๆได้มากขึ้นจะทำให้เรานั้นสดชื่นขึ้น นวัตกรรมที่ ในส่วนของเทคโนโลยีเนาะก็ นี่ไม่ได้ใช้กระดานดำเพราะว่ามันเหนื่อยกับการที่มาเขียนกระดานดำได้อีกสองครูหันหลังให้กับนักเรียนแล้วก็หันหน้าเข้ากระดานดำเนี่ยข้างหลังเนี่ยไม่สนใจละเพราะฉะนั้นก็จะทำสื่อมาในลักษณะของ PowerPoint ก็ขึ้นจอก็ขึ้น อาจจะไม่ได้ขึ้นทั้งหมดอาจจะขึ้นทีละบรรทัดหรือสองบรรทัดแล้วแต่ว่ากลุ่มของความรู้ มันต่อเนื่องกันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ยืนคุยกับเขาถามเขาแต่ดูบนจอเนี่ย อย่างเงี้ยก็คือถามเขา ถามเข้าไปนี่คือในส่วนของเทคโนโลยีหรือไม่ก็คือถ้ามันจอเล็กเราอาจจะพ่วงอยู่กับ จอโปรเจคเตอร์ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนในสื่ออย่างที่บอกไปก่อนหน้าก็คือด้วยความรู้ความจำที่เด็กมองด้วยตาแล้วก็ ไม่เกินวันสองวันเนี่ยมันก็หายไปแล้วมันก็ไม่ได้จำละ ก็เลือกพยายามที่จะเอานวัตกรรมอื่นก็คือเอาเนื้อหามาแต่งเป็นเพลงเองบ้าง ก็ร้องเอาทำนองที่แต่ละยุคสมัยที่มัน พอจะดังๆ เป็นปัญหาไหม ครูไม่เป็นปัญหา ในส่วนหนึ่งโอเคว่าเป็นคนชอบ สนุกสนานแต่ว่า ถ้าบอกให้เด็กเงียบแล้วเขาเงียบ ในส่วนหนึ่งนะเฮ้ย ครั้งที่สอง เนาะเมื่อกี้ครูเตือนไปแล้ว โอเค หยุดถ้ามีอีก <laughs> เราไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ยครูพูดไหมเนี่ย ครั้งที่สามแล้วนะเอาไง บางทีมันเหมือนกับเป็นการขู่ให้เขาแต่ในส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนคุยกันทั้งห้องครูไม่ฟังละโอเคทั้งหมดวางปากกาดินสอ นั่งสมาธิ เพราะตอนนี้คือจิตมันออก นั่งสมาธิก่อนเดี๋ยวหยุดเมื่อไหร่ครูจะบอกกำหนดลมหายใจ ให้จิตเราสัมผัสลมหายใจให้ได้ทั้งขาเข้าขาออก เมื่อเขานั่งมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วเด็กจะไม่คุยนะ เพราะลองนั่งสมาธิเนี่ยเราอยากจะคุยไหมเราไม่อยากคุยครับเพราะมันเหนื่อย ฟังอย่างเดียวแล้วกันคือประมาณอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่ว่า ไม่ลงไม้ลงมือครูได้ คำพูดไม่สุภาพ คิดให้ดีอย่าใช้ ในห้องแม้กระทั่งหน้าเสาธง ยิ่งถ้าคุณจะดุด่าว่ากล่าวเด็กที่หน้าเสาธงคุณต้องเอาไมค์ออกจากปากแล้วปิดไมค์ ให้อยู่ในวงแคบอย่างเดียวอย่าให้คนอื่นเขาเห็นอย่าให้คนอื่นเขารู้เฮ้ยครูทำไมว่าเด็กครูทำไมอะไร ที่เราว่าไปเนี่ยเพราะ เราต้องการปรามแล้ว นานๆทีเราจะว่าทีไม่ใช่ว่าทุกครั้งจนประเภทเด็กชาชินไม่ได้ ก็คือเราเล่นไปเราคุยเราพูดสนุกสนานไปได้ แต่ถ้ามันเกิดบ่อยๆและการที่จะดึงเด็กให้อยู่กับเราเราต้องอยู่กับเด็กในลักษณะว่าเรื่องอะไรเกิดเราต้องเอามาพูดให้เป็นปัจจุบัน นะครับเพราะนั้นการวัดผลอะไรทั้งหลายเราดูที่ตัวบุคคล บางคนอ่านไปแล้วอ่ะตัวนี้ครูให้หนึ่งอ่านออกเสียงนะอ่านออกเสียง แล้วก็สรุปให้ครูว่าสิ่งที่เธออ่านมาเนี่ย ขนาดไอ้คนที่บอกว่าเก่งมันยังสรุปไม่ได้เลยว่าอยู่ในห้อง นะครับเพราะฉะนั้นก็คือโอเคคะแนนนำเสนอเนี่ย ครูให้ต่ำสุดคือ3นะได้เต็มคือ5อย่าไปให้เด็ก0ครับมันหมดกำลังใจเขา อย่างน้อยก็คือขี้เหร่สุดนี่คือ3นะเอาขึ้นไปคือ 3.5 นะคือ4นะ 4.5 5 นะ เพราะนั้นตั้งไว้สูงไปเลยเพราะแต่ว่าถ้าทำหลายครั้งคะแนนเนี่ยมันจะต่างกันอยู่แล้วล่ะต่างกันอยู่แล้วว่าเคยได้3ได้ 3.5 ได้4แต่คนอื่นได้4ได้5ได้4เพราะนั้นไปรวมสุดท้ายนะครับแล้วแต่ว่าเราจะตัดยังไงครับการตัดผลเนี่ย ก็คือเอาไอ้คนต่ำสุดเนี่ย ให้ผ่าน อย่าไปเอาเกณฑ์อะไรมันมากเราดูแค่การพัฒนา ของคน ว่าเขามาเรียนกับเราเขาได้อะไรไหมเขาได้ทำอะไรไหมเราบอกให้เขาทำเนี่ยเขาทำได้ไหม ด้วยศักยภาพของเขาความสามารถของเขา นะครับนั่นคือการวัดผลเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยเอามา ถ้านี่คือถ้าจะให้เด็กติดรอหรือมสอะไรทั้งหลายเนี่ย คือ เด็กคนนั้นไม่มาเรียนจริงๆไม่มาเรียนจริงๆ2 เดือนขึ้นนี้ไม่ ให้ละไม่ให้ถือว่าไม่ได้เรียนแล้วอยู่ๆคุณจะมาขอแก้มส คุณไม่ได้เรียนนะคุณจะมาแก้ยังไง นะครับ แต่ถ้าโอเคว่ามาเรียนแล้วก็เขาไม่ได้อะไรเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องให้ผ่าน บอกเลยว่ามันคือความสามารถของคุณที่สอนเขาให้ดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้คุณจะให้เขาตกไม่ได้ นะครับไม่ใช่ไปโทษเด็กว่าเฮ้ยมันอ่านหนังสือไม่ออกมันทำอะไรให้ทำอะไรมันก็ไม่ทำถ้ามันไม่มาสอบอะไรทั้งหลายแต่มันมาเรียน งานมันไม่มาส่งคุณทำไง คุณทำไงครับเพราะเขานั่งเรียนอยู่นั่นคุณก็เอางานของคุณนะครับมาวางที่หน้าโต๊ะเขาอ่ะคาบนี้เธอไม่ต้องฟังครูเนาะเธอทำงานตรงนี้ ให้ครูแล้วกันเพราะว่าเพื่อนเขาส่งหมดแล้วเหลือเธอยังไม่ได้ส่ง เขาก็อยู่ในห้อง เช็คชื่อเราก็เช็คชื่อของเขาแต่เขาไม่ได้มาสอบเขาไม่ได้ทำงานส่งคุณก็เตรียมให้เขา นะครับเพราะนั้นการสั่งงานอะไรอย่าสั่งในสิ่งที่ต้องลงทุนอะไร มากและก็ยิ่งให้นักเรียนไปเบียดบังเงินผู้ปกครองมาเนี่ยพยายามเลี่ยงเอาสิ่งที่ มันมีอยู่ในท้องถิ่นมีอยู่ในโรงเรียนของเรา ได้ ดีที่สุด